อ่ะสบายดีไม่เอาบองโอนกุ๊บกุ๊บเนี่ย อ่าคลิปนี้นี่พี่น้อง เหมือนเดิมพามาดูพี่น้อง ข้าวล้ม อืม การนี้นี่คลิปนี้นี่มาถ่ายเป็นตัวอย่างให้พี่น้องดูเนาะ ว่านี่ช่วงนี้นี่กำลังฮิตพี่น้องเออกำลังระบาดเลยนี่โรคข้าวไอ้ล้มช่วงถอดรวงนี่ นี่สภาพนี้นะไม่ได้ข้าวดอกพี่น้อง อืม กายคลิปนี้นี่ จะมาแนะแนวทางแล้วก็วิเคราะห์พี่น้องแนวทางวิธีการแก้ปัญหาสำหรับข้าวล้มแบบนี้เนาะ เพราะว่า ทำนามาทั้งปีก็ ถ้าล้มแบบนี้ก็ ขาดทุนยับพี่น้อง อืมขาดทุนยับเลยแหละ ไม่ได้ข้าวหรอกถึงมันจะงอขึ้นมาก็มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะพี่น้อง เหมือนคนเราแหละถ้า ได้ล้มป่วยนอนติดเตียงแล้วนี่ มันก็ไม่เหมือนเดิมพี่น้องมันไม่เหมือนเดิมระบบอะไรนู่นนี่นั่น ร่างกายมันก็จะเปลี่ยนไปข้าวก็เหมือนกันพี่น้องถ้าได้ล้มแบบนี้แล้วนี่ ไม่เหมือนเดิมแน่นอนอืม ผลผลิตได้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนได้น้อยแน่นอน อืมเพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง ไอ้คลิปนี้จะมาแนะแนวทางวิธีการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนพี่น้องอืมไม่ใช่ปัญหาเฉพาะหน้านะแก้ปัญหาแบบยั่งยืนเลยเพราะว่าเราเป็นชาวนายุคใหม่แม่นบอกเราต้องหาวิธีการแก้ให้มันได้ อืมอันดับแรกนะพี่น้อง สาเหตุที่ต้นข้าวมันล้มนี่ เพราะว่าต้นข้าวมันสูงพี่น้องอันนี้คือปัจจัยหลักเลย ปัจจัยหลักคือต้นข้าวมันสูงพี่น้อง อืมส่วนใน พวกพายุลมฝนหรือว่า อะไรต่างๆนู่นนี่นั่นรวงข้าวอะไรน้ำหมอกอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือปัจจัยรองพี่น้อง ปัจจัยหลักก็คือทำไอ้ต้นข้าวมันสูงพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะเมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้ ปัจจัยหลักนี่ คือต้นข้าวมันสูงนี่ เพราะฉะนั้นเราก็มาหาสาเหตุ มาหาสาเหตุวิเคราะห์สาเหตุว่าต้นข้าวมันสูงเพราะอะไรพี่น้อง อันที่หนึ่งนะพี่น้องต้นข้าวมันสูงเพราะว่า เพราะว่าเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนี่พี่น้องคือเราปลูกข้าวเร็วพี่น้อง เราปลูกข้าวเร็วปลูกตั้งแต่เมษาพฤษภาอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้ต้นข้าวสูง แมนบอ อันที่สองพี่น้องไอ้ ไอ้ที่มันทำให้ต้นข้าวสูงก็เพราะว่าไอ้ ใส่ปุ๋ยเยอะพี่น้องใส่ปุ๋ยเยอะดินมันดีพี่น้อง เออดินมันดีใส่ปุ๋ยเยอะเออก็ทำให้ต้นข้าวมันสูง เอออันที่สามพี่น้องอันที่สามที่ต้นข้าวมันสูงเพราะว่า น้ำพี่น้องคือขังน้ำไว้เยอะไงพี่น้อง เออขังน้ำไว้เยอะ แล้วทีนี้พอขังน้ำไว้เยอะนี่ต้นข้าวมันจะยืดตามน้ำนะพี่น้องพี่น้องสังเกตเลย ถ้าถ้าน้ำสูงขนาดไหนต้นข้าวมันก็ยืดสูงตามนั้นแหละ เออคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ต้นข้าวมันสูงก็มีสาเหตุหลักๆนี่แหละสามสาเหตุก็คือปลูกข้าวเร็วเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะเนาะปลูกข้าวเร็วด้วยแล้วก็ ไอ้ดินดีใส่ปุ๋ยเยอะ แม่นบ่แล้วก็อีกอันที่สามก็คือน้ำ เกี่ยวกับน้ำน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมทั้งสามตัวนี้พี่น้อง ควบคุมสามตัวนี้ อย่างสมมุติว่าถ้าไอ อันที่หนึ่งแนวทางวิธีการแก้อันที่หนึ่งก็คือปลูกข้าวเร็วมันบอ เราก็แก้โดยการปลูกข้าวให้ช้าลง ปลูกข้าวให้ช้าลงก็ปลูกประมาณสัก กรกฎาพี่น้องปลายสักเออ ปลายเดือนมิถุนาหรือต้นเดือนกรกฎาเนี่ยช่วงนี้มันจะช่วยควบคุมต้นข้าวไม่ให้มันสูงได้คือจำกัดระยะเวลาการเจริญเติบโตของมันแม่นบ่ แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้ มัน มันไม่ได้หรอก จำกัดการปลูกช้าแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าบางทีน้ำมันก็มาเร็วแม่นบ่ อาจจะปลูกแบบนั้นไม่ได้ ก็ถ้าปลูกช้าไม่ได้ก็ผมแนะนำให้ตัดพี่น้อง ให้ตัดใบข้าว ช่วงไหนวะติ ก็ช่วงไอ้ ปลายเดือนสิงหาพี่น้อง จากกลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหาช่วงนี้ตัดเลยพี่น้องตัดเลย เออมันก็สามารถควบคุมได้พี่น้องควบคุมไม่ให้ต้นข้าวมันสูงได้ เออแม่นบ่ ส่วนอันที่สองบัดนี้อันที่สองนี่คือดินมันดีเราใส่ปุ๋ยเยอะแม่นบ่มันก็ทำให้ต้นข้าวมันสูงได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาจำกัดปุ๋ยมาจำกัดดินบัดนี้ คือไม่ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะเออแม่นบ่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะเพื่อควบคุมไม่ให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโต จนจนเกินกว่าเหตุน่ะจนเกินเกินความจำเป็นน่ะเออเราก็มาจำกัดปุ๋ยจำกัดดินแม่นบ่แต่ถ้าจำกัดไม่ได้อีกก็เหมือนเดิมอีกพี่น้องตัดอีกเหมือนเดิมอืมตัดช่วง ไอ้ปลายสิงหา <coughs> เออปลายสิงหากลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหาเนี่ยตัดอีกเหมือนเดิม อืมแม่นบ่ ส่วนอันที่สาม อันที่สามนี่น้ำ น้ำพี่น้อง คือ ถ้าน้ำมันเยอะนี่ต้นข้าวมันก็จะยืดตามพอมันยืดตามนี่มันทำให้ต้นข้าวมันคือเนี่ยช่วงช่วงเนี้ย ช่วงไอ้ปลายไอ้ ปลายกันยาตุลาช่วงเนี้ยตุลา ประมาณเนี้ยน้ำมันลดใช่ไหมพอน้ำมันลดเนี่ยมันไม่มีอะไรไปพยุงต้นข้าวพี่น้องเห็นบ่นี่ข้อเสียของมันเนี่ยข้อเสียของมันแสดงแล้วเนี่ยคือถ้าเราอัดน้ำไว้เยอะนี่มันมันจะ พอช่วงนี้น้ำมันลดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ต้นข้าวมันล้มเห็นบ่ผมถึงบอกเสมอว่าไอ้ ปลูกข้าวนี่ ไม่ต้องเอาน้ำไว้เยอะพี่น้อง เออเพราะว่าข้าวมันไม่ใช่พืชน้ำแม่นบ่ แต่บางคนก็จะบอกว่าโอ้มันจำกัดน้ำไม่ได้หรอกเพราะว่า นาผมมันไม่ใช่เขตชลประทานมันมันนาน้ำฝนมันต้องอัดน้ำไว้เยอะๆก่อน ถ้าพี่น้องจำกัดน้ำไม่ได้ เหมือนเดิมพี่น้อง ตัดใบข้าวอีกเหมือนเดิม อืมตัดใบข้าวอีกเหมือนเดิม ช่วงไอ้ กลางเดือนสิงหาจนถึงปลายเดือนสิงหาเนี่ยตัดเหมือนเดิมพี่น้องเออเห็นบ่นี่คือเทคนิควิธีการตัดข้าวเนี่ยมันมันช่วยแก้ปัญหาได้เกือบทุกปัญหาเลยนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหรือว่าข้าวล้มหรือว่าไอ้ข้าวใบเยอะอะไรพวกนี้มันมันช่วยได้นะพี่น้อง เออเห็นบ่แนวทางวิธีการแก้ข้าวล้มนี่ มันไม่ยากพี่น้องขอแค่เราลงมือทำ ขอแค่เราคิดวิธีหาเออแล้วก็หาสาเหตุต้นเหตุเพราะว่าการแก้ปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะปัญหาอะไรพี่น้อง พยายามพี่น้องเราพยายามแก้ที่ต้นเหตุอืมมันจะได้ผลดีพี่น้องคือป้องกันไว้ก่อนนะพี่น้องดีกว่าเรามาจะมาหาแก้หลังจากที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยเหมือนแบบนี้พี่น้อง เราลงทุนไปแล้วเนี่ยกับกับขาดทุนหรืออาจจะได้กำไรน้อยนะแม่นบ่สมมุติเราทำนาห้าไร่นี่ เราลงทุนปุ๋ยไป สามกระสอบสมมุตินะ เออ เราคิดว่าน่าจะได้กำไรมันบ่ กับเนี่ยถ้ามันล้มมาแบบนี้ปุ๊บนี่ขาดทุนเลยพี่น้องเออแม่นบ่ขาดทุนเลยคือเราว่าง่ายคือลงทุนเยอะแต่ได้กำเออขาดทุนอย่างเงี้ยเออลงทุนเยอะได้กำไรน้อยบางทีแม่นบ่ เออเพราะฉะนั้นนี่ <coughs> ต้องควบคุมพี่น้อง หาสาเหตุหลักๆข้าวล้มก็คือต้นข้าวสูงคืออันดับแรกเลย เออ ก็คือแต่ถ้าใครมีไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าไงนะ ใครมีแบบ ทุนหรือมีงบที่จะไปซื้อข้าวต้นข้าวเตี้ยมาก็ก็ได้พี่น้องพี่น้องใส่ต้นข้าวสายพันธุ์เตี้ยก็ได้แม่นบ่แต่อันนี้นี่มันมันหาไม่มีแล้วไงพี่น้องอันนี้มันคือ แนวทางการแก้อันนี้มันเป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะพี่น้องข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไงคือข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามันไม่มีข้าวพันธุ์เตี้ยแม่นบ่มันมีแค่สายพันธุ์เดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ยังไงล่ะ ก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะ ก็คือการตัดใบข้าวนั่นแหละพี่น้องเออดูช่วงจังหวะของมันดีๆ อืมแม่นบ่ การทำนามันยืดหยุ่นได้หมดพี่น้อง มันปรับแก้ประยุกต์ใช้ได้หมดอืม เพราะฉะนั้นน่ะอยู่ที่ว่าเราจะลงมือแก้ลงมือทำหรือเปล่าเออเราชาวนายุคใหม่พี่น้องชาวนายุคใหม่วิธีการแก้ปัญหาข้าวล้มมีเยอะแยะในโซเชียลใน YouTube Facebook Google มีเยอะแยะพี่น้องอยู่ที่เราจะหาความรู้ใส่ตัวเองหรือเปล่าหรือจะปรับแก้หรือเปล่าเออกะลองเอาไปคิด เอาไปไต่ตองดูพี่น้องอืมทำนาปีละครั้ง จะเอาฟางหรือจะเอาข้าวก็ลองไปคิดดูพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ